มาชมองุ่นนิ้วมือครับ จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ครับ ดูสภาพใบครับ แมลงปีกแข็งครับ กัดเต็มครับดูดีๆนะครับ นี่ครับ มันพาญาติพาพี่น้องมันมาอยู่เต็มเลยครับ มีทุกกิ่งเลยครับ ดูครับ เยอะมากครับนี่ตัวดำๆนี่ครับ ดูครับ ต้องจัดยาตัวไหนให้มันนะครับ เดี๋ยววันนี้ฉีดอีกนะครับ ดูครับ เต็มเลยนะครับ ดู พาญาติพาพี่น้องมันมากิน เต็มเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยตัวมัน เดี๋ยวเย็นนี้จัดให้ครับ